แล้วจะถึงนะครูแล้ว
หน้าคุกไรแล้วแล้ว
หลุยหลุยเล่นลูกไหมหลุย
โอ้ย กูไม่รู้หรอกแพ้ไม่แพ้แต่ตอนนี้ใต้ตีนกูอยู่
เอาดิวะ
มึงห่าวเนี่ยมึงห่าวเนี่ยแม่เหี้ยหลุยมึงห่าวหรอ
มาหน่อยมาหน่อย
มึงเอารถมึงห่าวเนี่ยถามกูยิงอย่างคมอ่ะกูยิงซ้ายหลังมันแตกอ่ะ
ได้มาสามหน่อย
ตอนนี้จะถึงนะครูแล้วจะถึงนะครูแล้ว
หน้าคุกไร
มาเล่นหน่อยเพื่อนมันอยู่หน้าเพื่อนมันรอหน้าคุกนะ
เยอะมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
เฮ้ยมันน่าอยู่หน้าคุกพี่
มาหน่อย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 
หาเพื่อนนะ
มันพาไปหาเพื่อนนะมาหน่อยด่วน
หลุยกลางสะพานหลุยกลางสะพานหลุย
สะพานหลุย
ร้อนร้อนปล่อยปล่อยอย่าชนอย่าชน
รอเพื่อนพร้อมกัน
เร็ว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 
มากูถึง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 
ไม่ยังไม่ไฟยังไม่ไฟยังไม่ไฟ
อยู่ตรงไบโอ
พาหลุยพาหลุยเฮ้ยมันมาหาเพื่อนมันหมดเลยนะ
เพื่อนมาใจเย็นใจเย็น
ได้ไฟน่าจะได้ไฟใหญ่ครับ
ไฟใหญ่นะต้องไฟใหญ่
ไฟใหญ่
ได้ไฟใหญ่
มาไฟเลย
ไฟใหญ่
งานเดือดงานเดือด
เอ้ยไฟใหญ่กระสุนกูมี10แม็กชิบหายเลย
ฟอสดูมันดู
พอ10แม็กก็พอไอ้เหี้ย
เล่นบล็อกเปิดละล้างอะไรมึงรู้จักป่ะแลมโบกินีเวทดอร์
เยอะนะเยอะนะ
เรื่อง
กูล้มกูล้ม เยอะมาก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 มาช่วยหน่อยเร็ว
มันอยู่ทางแก๊งมันอยู่ทางแก๊งมันเซ็ต
อยู่ทั้งแก๊งเลย
มาเซ็ตไปมาเซ็ตไปทางแก๊งเลย
ยอดยิงเลย
มันเซ็ตหน้าคุกมันเซ็ต
ไม่ฟังกูมึงอยากจะเติมรอเพื่อนใครยังไม่ถึงอ่ะ
มายังไม่มีคนลง
มาให้หมดนะใครยังไม่มาบ้างพูดดิใครยังไม่มาบ้าง
กูยังไม่ถึงคนนึง
ร่วงเหมือนกัน
แค่นี้ใช่ไหมสองคนใช่ไหม
พี่ปักเลยไหม
มันไม่มี MP เอาศพขึ้นรถได้นะ
เอาศพขึ้นรถนะ
ยิงช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยอย่าให้เพื่อนรอออกอย่าให้เพื่อนรอออก
ลงมายิง
เพื่อนหน่อย
ลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยลงไปเรื่อย
พี่ตอต้องมาเชแล้วพี่ตอถ้าล่วงแล้วอ่ะ
เฮ้ยผมลงได้ป่ะผมลงได้ป่ะ
ลงมาดิลงมาดิลงมาเล่นดิลงมาเล่นหน่อยโดนชน
ไม่ต้องเล่นเยอะนะเยอะนะพี่หัวแดงหน่อย
เฮ้ยช้าอันนี้ลงช้าก่อนโดน
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
ถ้ามึงโดนนะ
เออมาลงมาเล่นก่อนไม่งั้นโดนเยอะ
ขึ้นรถนะ
มึงลงเยอะๆกลางไปอ่ะมึงลงเยอะ
มึงอย่าส่องใจลงก็ลงให้หมดจบเหี้ยมึงถึงแล้วลงเลย
เออมึงลงเลยมึงป่วยที่อะไรมึงอยู่บนรถมึงรอที่อะไรเนี่ย
ไปลงไปแฟดอ่ะ
เฮ้ยโจไปจุบโดนนะจุบโดนนะจุบโดนนะ การหน่อยการหน่อย
ผมใส่รองเท้าแล้วผมใส่รองเท้ายิงให้หน่อยเดี๋ยวเล่นให้เลยเล่นให้หมดเลย หลบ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 
เพื่อนใส่ชุดนอกหมดเลย
ยิงไฟหน่อยยิงไฟหน่อย
สวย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 
ช่วยไฟหน่อยช่วยไฟหน่อยเอาไฟหน่อย
เอาศพมันมาตรงกลางนะเอาศพมันมาตรงกลาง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 
เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้หลบ
เอาศพมันมาอุ้มมาอุ้มมาดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยชุบกูหน่อยดิ
แทนยิงดิแทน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 ทำพี่อยู่ให้
ปืนยิงเยอะๆหน่อยปืนเฮ้ยเปลี่ยนปืนเล่นหน่อย
แทนเล่นแทนเล่นยิงให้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 
แทนกลางแทนกลาง
บี GTB
เฮ้ยตรงกลางตรงกลางเยอะ
เฮ้ยมายิงตรงกลางให้หน่อยตรงกลางเยอะ
ตรงกลางคุยอะไรมึง
มี EMP น่าจะเลย
ลบอีก
เลยไม่มีเวลา
กูล้มเป็นหลับแล้วนะ
ขอรถเอาศพออกหน่อย
เฮียเป็นหลับเป็นหลับ
ตรงนี้ตรง
แดก
เฮ้ยยิงทางยิงหน่อยทางยิงให้โดน
ไว้ลือเออลือไอ้หมด
เต็ง
ไอ้เหี้ยไอ้
ไม่
ไอ้เหี้ยตายเยอะมาก
ไม่ต้องลงเพิ่มนะไม่ต้องลง
แล้วหมดแล้ว
ไอ้ยิง BMC สีดำ BMC สีดำ BMC สีดำ
แล้ว
เยอะ
เฮ้ยเชี่ยพี่จอตายไอ้เหี้ยใครเนี่ย
ไอ้นี่ให้ปืนมี
ชุบช่างดิชุบช่างดิชุบช่างดิไม่รู้ก็
หน่อยใคร
สีล้มหมดเลย
รางรถไฟมันลี
คุยอะไร
รถสี่โลแล้วรถสี่โลแล้ว
ค่อยเคลียร์ทีละโซนนะป่ะ
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงบนรถ
ทีละโซนค่อยๆเคลียร์
ไม่เกิดนะมันเกิดนะ
ไอ้เซนนอก
ถือศพถือศพถือศพ
มันยิงอ่ะเห็นเปล่าอยู่บนรถยิงอ่ะเฮ้ยไอ้วินขวามือมึง
เฮ้ยหลังใครพี่จะวิ่งพี่หลังปืนเหมือนกันหลังมันลงหลังลง
รางรถไฟ
พี่ไปเลอร์หลังเข้าพี่ไปเลอร์พี่ไปเลอร์
รถไฟเนี่ยแก้ให้หน่อยเดี๋ยวกูลุกให้
พี่พี่นะ
ไฟกำลังไฟ
ถือศพได้แล้วถือศพถือศพถือศพได้ศพแล้วถือได้ศพแล้วถือศพแล้ว
กลางให้กูเลี้ยงกลางให้
ตาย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 ถือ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 
มึงกวาดปืนอ่ะ
ฮัลโหลแย่งกันซ้ำอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
ขึ้นรถได้แล้วขึ้นรถได้แล้ว
ควยกระจอกไอ้เหี้ยไฟมันยังไม่ไหวกับเราเลยไอ้เหี้ย
ยิงดียิงดีฟอสเลยฟอสให้ตอซ้ำเลยไว้
แป๊บเลยแป๊บเลยแป๊บเลย
เอ้ยยิงให้หน่อยพี่ยิงให้หน่อยลุกหลังพี่บอลลุก
ฟอสฟอสข้างหลังตัวนึงนะรถเบียมอ่ะ
ควายอะไรกันอย่างโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้หลุยลอยอย่างมึนอ่ะไอ้หลุยลอย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามาล่อไอ้เหี้ยที่ไหนมากะไอ้เหี้ย
ดีมารับดีมารับเพื่อน
เซเว่นเฮ้ยเซนนอกมาหน่อย
ไอ้เหี้ยในวอลมี22ไม่หายไปสักคนเลย
สืบขึ้นรถกันเลย
กาชิบหายเหี้ย
ตรงรางไฟ
พี่มาแล้วแต่พี่เป็น
มาช่วยกูหน่อยใต้สะพานเหมืองใต้สะพานเหมือง
พี่บอลพี่ฟอสพี่ฟอสไปขึ้นรถพี่ฟอส
มึงอีกไอ้เหี้ย
ป้ามารับดิดิเราคันนี้ดิ
ไปช่วยไปคอมโบไปช่วยไปคอมโบ
ไม่ศพอยู่นี่ตลอด
3 3 3
มาช่วยกูหน่อยดิ
3 3ขอ
กำลังไปบอลส้มนะ
กำลังไป
3 8 3
ก็ลงแก๊งมึงปะเนี่ยควาย
ตรงบอลส้มเลยตอนนี้บอลส้ม
เหี้ยแก๊งกาก
เออรู้แล้วรู้แล้ว
แตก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 
กูเห็นว่ากูวอครบไหวเหี้ย
มาช่วยกูหน่อย
หลุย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 
ไม่แก๊งมึงนะสภาพแก๊งมึงนะยังจนเลยเหี้ยจนชิบหายเหี้ย
มันอยู่เล่นผิดนะ
เว้ยแก๊งมึงแม่ง
ไม่เล่นร้านอะมึงคุยกันบ้างเปล่าอะฮะไอ้น้องกูถามหน่อยดิไอ้เหี้ยไปเล่นร้านกับพวกกูไอ้เหี้ยไม่คุยกันสักแอะเลยเหี้ย
อุ้ย
พอมรู้เยอะไอ้เด็กเป็ด
อย่าพูดเลยพี่ตอนไอเขา
มึงเอาไปด่าฟรีดิมึงเอาไปด่าฟรีเลย
เอ้ยมันซ่อมมันยัง
คุยกู22ไอ้เหี้ยอยู่ครบแบเบอร์จัดเลย
แม่งภาพเดิมจัดเลยไอ้เหี้ย
แล้วมันดี
เล่นปืนก็เป็นอย่างนี้แหละ มันเก่งแค่เล่นแพทตรงไฟตรงอ่ะไฟตรงแบบปืนยิงกระบอก
ก็มันกากจะเพนไหนมันก็กากไอ้เหี้ย
ใครวาง EMP ปะเรา
เก่งอย่างเดียว
เล่นยังหลุดอยู่เลยไอ้เหี้ย
กูรั่วเลยเฮ้ยมี
กากไอ้เหี้ย ตายตีนไอ้คุย
เออไม่มีก็คือไม่มี
เอาให้ชัวร์สรุปไม่มีพวกเรานะพี่โอเคโอเคเขาวางนะพี่เขาวาง
ไม่ ไม่มีใครถือ EMP หรอกมีแต่มันนั่นแหละ
ไม่มีกูไม่ถือ
แก๊งเราไม่ถือ
เออกูไม่ถือ
แล้วของเราคือใครวะพี่ประชาชนไม่ใส่จุดเก่งอ่ะ
ให้มันใส่ไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ใช่ผมรู้
ไอ้จูดี้จูดี้จูดี้
ผมด้วยผมไม่ใส่
กากเลยเหี้ย
ไปเลยยืนบัฟมันไปเลย
พี่ขำ
โอเคไอ้คันนึงอ่ะมีใครมาช่วย
พูดดิ
กำลังไปอยู่บนยอดเลยเหรอ
เกินเหลือเกินอยู่ไม่กี่สิบคนเอง
ไอ้นี่ก็อยู่20คนเอง
สายนี้
เอง
ไม่เกี่ยวคนแก๊งมึงกาก ไม่เกี่ยวคนเลย
ถ้ากากคงแพ้
ก็นี่ไงนอนอยู่
story ชนะ
นอนอยู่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  story อะไรอันนี้ก็ story นะ
story ก็ชนะ
อันนี้ก็ story นะ
ไม่ใช่นะ
story ข้างนอก
ไม่ใช่นะไหนสภาประกาศยัง
รอ story นะไม่คุณหลุยครับแค่เข้ามามันก็เป็น story แล้วครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ story
งงเนี่ยงงเนี่ย
ไม่นับไม่นับ
หลุยหลุยเล่นลูกไหมหลุย
โอ้ยเอากลัว
วินวินใจเย็นวิน
โอ้ยหนีแป๊บ
ไอ้ถ่ายดิรอไปไอ้นี่ถ่ายดิ
เดี๋ยวก็แพ้เล่นไป
ไอ้วินไอ้วินไอ้หลุยด้วยไอ้วิน
กูไม่รู้หรอกแพ้ไม่แพ้แต่ตอนนี้ใต้ตีนกูอยู่
ตามที่บ้านหลุยหลุย
ใต้ตีนก็ใต้ตีนแต่กู
ถ่ายดิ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 ถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ไม่เป็นไรพี่ต๊อดไม่โดนสกอร์ไข่เว้ย
ชนะ
โอ้ยเดี๋ยว
ชนะมาตลอดตั้งแต่เมืองเปิดยันเมืองตอนนี้ก็คือตอนรวมชนะมากชนะด้วย
พูดหน่อยพูดหน่อยเร็วแก้เขินแก้เขินแก้เขินแป๊บนี่
ชนะมาตลอดตั้งแต่
ไม่ได้โดนสกอร์ศูนย์นะ
ทุกเกมของ MD แชทโกชนะมาเยอะมากแพ้ได้กี่รอบเองชนะมาเยอะมาก
แก้เขินนะ
ไม่พูดแล้วแต่ว่าให้คนในเมืองเขาคิดเอาชนะมากกว่าแพ้
เขาคิดอยู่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 
ชนะมากกว่าแพ้ปัจจุบันก็ชนะ
ดิ้นใหญ่เลย
ปัจจุบันก็ชนะ
เขินหมดแล้ว
ตั้งแต่เมืองเปิดยันตอนนี้ก็ชนะ
เมื่อก่อนเราก็ด่าได้ไปเฮดด้วยกันตอนที่มันพูดอย่างเงี้ยจำได้ไหม
ชนะต้องด่าแดกน้ำลายตัวเองอีกหรอ
คนที่กลืนน้ำลายตัวเองน่าจะแก๊งนี้นะเพราะเรียนตามน้ำเฮดเรียนหนักกว่าอีก
เอาอีกแล้วแก๊งโกแก๊งโก
ว่าพี่เกิร์พี่
แจ็คเซเว่น
แก๊งเอสแก๊งเอส
โอ้ยไม่ได้ไปทำอะไรหลุยเลยอย่าว่าเลย
โอ้ยดิมเฮดมาเลย
อย่าว่าพี่ดิพี่ไปทำ
เอ้ยเอ้ยหลุยเอ้ยแดกน้ำลายตัวเองหรือเปล่าเนี่ยตั้มมาถึงเลยเนี่ย
เอ้ยเอ็มดีแดกน้ำลายตัวเองก่อนเลยโกเลยแดกน้ำลายตัวเองบ้าง
เฮ้ยเอาหลุย
เอ็มดีเคยบอกว่าอย่ามีนะแต่มันเฮดมันแบบนี้มันเลือนนะทำแบบนี้มันเลือนแต่ตัวเองทำตามเองหมด
ไหนทำอะไรล่ะคะ
แต่ไม่เคยหนีนะ
โอ้ยไม่เคยหนีแก๊งแต่เป็นเดือนนะเกียรติลองคิดดี
เฮ้ยเรียกเขาพี่หน่อยเรียกเขาพี่หน่อยก็ได้
ๆกิจแก๊งแต่เป็นเดือนนะตอนพี่ตอดออกอย่าลืมไอ้โง่
เฮ้ยไอตัวอ่านกฎอยู่ปะเนี่ย
ครัวเลยครัวเลย
ไม่ไอตัวอ่านกฎอยู่ปะเนี่ย
คืออะไรพี่ตอดตัวอ่านกฎ
ดิ้นพี่เขา
ไอ้ตัวไหนดิ้นวะ
พี่เขาแบบดิ้นไปสองทีเนี่ยสองพยางค์
ดิ้นไหลดิ้นไหล
นี่ว่ะ
ไอตัวอ่านกฎคืออะไรพี่
ไม่ก็บอกว่าหลุยงั้นเดี๋ยวบอกพี่ผมให้อ่านกฎเยอะๆหน่อย
อ้าวไม่เคยพูดนะนี่น่าจะพูดใส่กิจนะ
หน้าสภานะ
ไม่ใช่นะ
กิจแว่น
อันนี้ได้ต้องบอก
คนนั้นเขาชื่ออะไรอ่ะไอ้มิลเลอร์คนนั้นน่ะ
ไม่รู้หรอก
ไอ้แว่นไอ้แว่น
ด่าพังไหมเนี่ย
เฮ้ยถ่ายขอถ่ายลงวิทย์หน่อยอุ้ยหล่อไป
แว่น
ไอ้แว่น
ไอ้พี่เด
ไอ้แว่นมึงเอาสมัยขึ้นรถเลยเอาสมัยขึ้นเลย
ชนะมากกว่าแพ้ แค่นั้นแหละ
ตัวที่มาที่กับ
กระจอกแกกระจอกไอ้เหี้ยขนาด
ไอ้กินไอ้แว่นไอ้กินไอ้แว่นไอ้กินไอ้แว่น
แข่งก็ชนะแข่งก็เป็นแชมป์
ไม่ตอนกูไม่อยู่อ่ะมึงเล่นชิวกันจัดพอกูมาแม่งเล่นชิวกันยา
แข่งก็เป็นแชมป์จะอะไรก็ชนะมากกว่าแพ้
แชมป์อะไร
ทำไมอะแชมป์
แชมป์อะไรแชมป์มโนหรือเปล่าแชมป์ที่มึงตกรอบไปแล้วแล้วมึงไปเล่นแทนเขาหรือเปล่า
อะไรครับ อันดับ2นะ
ไม่มึงไม่ได้เป็นแชมป์เว้ยมึงแค่
ที่1ที่2เจอกันนะแต่ที่7คงไม่ได้ไปเจอที่7คงไม่ได้ไปเจอที่7คงไม่ได้ไปเจออะไรอย่างนั้นขอแค่ที่1ที่2นะคะ
ฮัลโหลไปเล่น ไม่นายไปเล่นแทนเขาอ่ะแล้วนายบอกฟอร์มเป็นเคมอะไรนะเป็นเคมแชมป์
เป็นแชมป์ครับใครเล่นแทนเขา
เฮ้ยมึงดูเว้ยมึงเคลียร์ดิฟอร์มแชมป์นะดิมึงเคลียร์ฟอร์มแชมป์เนี่ย
เป็นแชมป์ครับไปเล่นแทนใคร
แชมป์อะไรของมันอ่ะ
ไปเล่นแทนใคร
ฮัลโหล
ศพเหลือศพเหลือ
ฮัลโหลแชมป์อะไรเหรอ
จอยเราเอาศพเหลือเราไปขับรถชิว
ที่7ไม่ได้เล่น
ฮัลโหลแชมป์มโน
พี่ตาพา
แชมป์จริงนะ
ฮัลโหลแชมป์มโน
ไม่มโนหรอกแต่ชนะไอ้แต่มี
แชมป์ไหนไหนวะ
หนึ่ง
ตกรอบไปแล้วนะ
ไม่ได้ตกนะไม่มีสายรอบนะได้กลับมาเจอกันนะ
ตกรอบไปแล้วนะ
ไม่ได้ตกนะทำไมถ้าตกแล้วได้แชมป์อ่ะ
ดูไม่ต้องทิ้ง
เอ้ยไม่เป็นไรตามไปเล่นน้ำหนุกอยู่แล้วไม่พี่ไม่เห็นนะพี่ตกรอบไปแล้วนะ
อะไรนะพี่ปอเนี่ย
เอาศพไปทิ้งไหมหรือว่าคาไว้
ค่ะค่ะ
ไม่แต่ไม่ถือว่าแชมป์นะน้องเพราะว่าตกรอบไปแล้วเรา
เฮ้ยใครได้
ไอ้เหี้ย
ไปเรื่อยทะเลทรายก็ได้นะจะได้ไล่ถอนทะเลทราย
ใครแม่งแลบต่าง
คิดว่าไง
ตกรอบไปแล้วแล้วไม่เคมเอาตัวเองเป็นแชมป์เอ้ยเคลียร์หน่อยดิไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสบอสเคลียร์เพื่อนเก่าด้วยเนี่ยเคมเนี่ยว่าเขาเป็นว่าตัวเขาเป็นแชมป์เนี่ย
โอ้
พี่ออกดิ
โอ้ไอ้เหี้ย หากูเอาอ่ะ เฮ้ยใครล่อมาเสาสี่อ่ะไอ้เหี้ย อย่าล่อมา ไปเร็ว
แล้วไม่เกี่ยว
เฮ้ยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวไม่มีศพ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 ครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ไม่ไปแหลมเล่นง่ายกว่า
มีศพนะศพหลุดไอ้เหี้ย
ไม่มีเราไม่ได้เอาขึ้นมา
จะได้สลายโตทัน
ไม่เราไม่ได้เอาขึ้นมา
ไม่แล้วพี่ต๊อดด่าเรื่องแข่งแล้วกูแข่งพี่ต๊อดถามกูเสียพี่น้องกูจะตอบว่าอะไรวะ
ไม่ตอนนี้อยู่3ท่อ
เขาลืม
ไม่พวกกูจะตอบว่าอะไรแต่แก
ตอนเนี้ย เพ่นเลยแหละ
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า